พระร่วงมหาศึกสุโขทัยเมื่ออาณาจักรศรีสัชนาลัยสุโขทัยถึงคราวผลัดเปลี่ยนแผ่นดินสองพี่น้องต่างอุดมการณ์จึงเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นศัตรู
พญาผาเมืองเป็นคนชอบใช้กำลังดุดันมุทะลุมีทักษะแล้วก็เก่งในเรื่องการรบแต่ว่าการปกครองเมืองอาจจะไม่เก่งเท่าน้อง
ตัวคุณพ่อสวรรคตไปแล้วก็พี่ชายกับน้องชายจะต้องขึ้นมาแทนแต่มันกลับกลายเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยไว้ใจตัวผมอาจจะต้องมาดูกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางมันเป็นยังไงแล้วก็จุดจบมันจะเป็นแบบไหน
นอกจากความเข้มข้นของเนื้อเรื่องอีกหนึ่งจุดเด่นของภาพยนตร์คือการนำเสนอยุคสมัยแห่งสุโขทัยสู่จอภาพยนตร์เป็นครั้งแรก
สุโขทัยในยุคสมัยนั้นเป็นเมืองที่สถานีการค้าพ่อค้าแม่ขายจากหลายเมืองมีทีมฝ่ายประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์สุโขทัยโดยเฉพาะมีช่วยกันทั้งในเชิงการหาภาพสลักต่างๆรูปปั้นต่างๆนะครับบันทึกจีนที่กล่าวถึงสุโขทัยและก็ศรีสัชนาลัยโดยเฉพาะด้านการออกแบบต่างๆครับ
ความใส่ใจในทุกรายละเอียดมาสู่ความท้าทายทางการแสดงเพราะตัวละครหลักในหนังจะสื่อสารกันด้วยสำเนียงสุโขทัย
เราชนะได้โดยบ่ต้องให้ไพร่พลคนเมืองบาดเจ็บล้มตาย
เพ้อฝันกับไอ้คนพวกนี้ ต้องใช้กำลังเด็ดขาดกับพวกมัน
ส่วนที่ยากที่สุดก็คือในเรื่องของภาษาครับเพราะว่าคุณต้องผันวรรณยุกต์เอกโทตรีสามัญจัตวาอีก
ผมก็จะใช้วิธีจำเป็นเพลงแล้วก็จดเพื่อให้แบบตัววรรณยุกต์ตัวเสียงให้มันใกล้มากจริงๆก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ร่วมเป็นประจักษ์พยานสู่บทสรุปของมหาศึกสองพี่น้องที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการสถาปนากรุงสุโขทัยพระร่วงมหาศึกสุโขทัย 29 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์